สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้มาพ้อกันในนี่ครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะทุ่มนึงแล้วครับผม จะทุ่มนึงแล้วก็สังเกตเบิ่งนะครับผมแดดยังร้อนอยู่ครับผมยังตะเว็นยังมีแสง ลำลีลำไลขึ้นมาอยู่ครับ วันนี้ผมก็ ด้วยความที่อากาศมันร้อนนะครับก็สิว่าพาพี่น้องไป หาอยู่หากินยามกลางคืนนะครับผมวันนี้ก็สิพาไป ไต่จิ้งหรีดนะครับผมจิ้งหรีดเพราะว่าพี่น้อง เพิ่นถามเข้ามาว่าเอ้ยอยากให้พาไปจับจิ้งหรีดเนี่ยครับผมจักมื้อแหน่เพิ่นว่าเพราะว่าไอ้ ส่วนใหญ่ผมใส่เบ็ดผมเอาจิ้งหรีดไปใส่เนาะผมไปไต่แล้วก็มาใส่ เบ็ดแล้วก็เพิ่นว่าอยากเห็นนะครับไต่มันจั่งใดเพิ่นว่า ก็มื้อนี้ถือโอกาสว่าเดี๋ยวสิพาไป ไต่ลองเบิ่งอาจสิได้บ่ได้ก็แล้วแต่หม้องนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่เป็นหม้อง อยู่บางไร่นาบางทุ่งก็อาจจะบ่มี บางทุ่งก็จะมีเพราะว่า แล้วแต่ว่ามันสิอยู่หม้องใดเนาะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเลาะหาจับลองเบิ่งว่า สิได้น้อยได้หลายและสิ จับน้อยจับได้ง่ายบ่ไปเบิ่งนำกันครับผม กับบรรยากาศยามเย็นนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนก็ พาไปหาจับจิ้งหรีด ก็ตั้งใจว่าสิจับเอามาคั่ว มาทอดกินนี่แหละครับผม เพราะว่า เอาสิเอาไปใส่เบ็ดแหน่ก็เอามากินนำแหน่นะครับผมไปครับผม เดี๋ยวให้มันค่ำกว่านี้ก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ลุยนำกันครับ เดี๋ยวให้มันมืดกันครับผม ไปครับผมไปชมนำกันครับ ลุยกันครับ หลังจากว่าผมสิพาพี่น้องมาหาไต่ จับจิ้งหรีดนะครับผมหาจิ้งหรีดไปขั่วนะครับมื้อนี้คิดว่า จะเอาจิ้งหรีดไปขั่วลองเบิ่ง ลองเบิ่งกันเลยครับ หาจิ้งหรีดไปขั่วนี่คือตัวแรกของเฮานะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ดำๆนี่ กึบ นี่คือจิ้งหรีด ไป นี่ครับผม มากับสมุนนะครับ มันก็สิหายากอยู่เด้ครับ หายากเพราะว่าเฮา ไต่ดูนะโอ้โหมองนี่ ปั๊บนี่ครับผม โอ้โห เอ้า พี่น้อง <laughs> กินออกจากหญ้า อยู่เป็นหม่องตัวนี้ ลงไป นี่ครับผม มากับสมุนเมานะครับ จุ๊บ ใส่ละ โดด ปึ๊บ สองตัว สองตัว สองตัวพี่น้อง ไป นี่ก่อน โอ้โห เอ๊ะ โอ้ ใส่ละ มันกินหญ้า กำลังกินหญ้าอยู่ ว่าอยู่ว่ามันคือเอียงคอแนวนั้น นี่ครับผม ตัวใกล้ๆ กัน ใกล้ๆ กันพี่น้อง ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ๆ กันดอก กลับมาละสอง อยู่มันจะอยู่ใกล้ๆ กันดอก ไป คุบแห้งตาย เล็งหาก่อน นี่ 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 กึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้ย ใช่ละ ปึ๊บ จึ๊บ เสร็จโจรบ่ เสร็จโจรครับ เอ้า คุบ คุบแห้งกัน ซ้ำ ปึ๊บ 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 นั่น โอ้ย ตัวนี้ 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 มา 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 สายพันธุ์จิ้งหรีดดำ นี่พาคุบครับ นี่ นี่ พี่น้อง ปึ๊บ เสร็จวะ เสร็จโจรครับ โจร ปีกเรียบๆ นี่ตัวแม่ครับนี่ ปีกมันสิเรียบๆ ไป อุ้ย สองตัวอยู่ใกล้กันเลยครับ เอาตัวใดก่อนล่ะพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อน ไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อุ้ย อึ๊บ นี่ จะหนี จะหนีบ่ได้ครับ สองเลย จัดมาคู่ครับนี่ คู่เก็บ นี่ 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 จุ๊บ นี่ เสร็จ เสร็จมาอีกหนึ่งครับ หนึ่งนี่ จุ๊บ โอ้ นี่ครับผม สองตัว โอ้ย เอาอีกแล้วครับ ใกล้ๆ กันอีกแล้ว อึ๊บ โอ้ย นี่ นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใส่แล้ว เสียตัวหนึ่ง บ่ทันครับ นี่ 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 ตัวหนึ่งอยู่ใกล้สมุนเลยครับพี่น้อง สมุนนอนเฝ้าอยู่นี่ นี่สองตัวเลยอยู่นำกัน เอาตัวนี้ก่อน ตัวนั้น กึ๊บ มา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับ ปึ๊บ เสร็จโจร เสร็จโจรครับ นี่พี่น้อง โอ้ย ตัวแม่ดำ แม่ดำใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย ปึ๊บ ไข่เต็มท้องเนี่ย โอ้โห นี่ตัวนึงใกล้กัน ปึ๊บ บ่ได้ครับ ไปทางใดแล้ว หาย หาย ปึ๊บ เอา เอา ปึ๊บ ปึ๊บ คุบแฮงก็บ่ได้ครับ สิตายก่อน นี่ นี่ครับผม อีกตัวหนึ่ง เตรียมหนีแล้ว นี่ครับผม จิ้งหรีดครับ มันคือหยังนี่ครับเนี่ย อุ้ย ตัวนี้ตัวแม่อ้วนใหญ่ตับเลย อ้วนใหญ่ตับครับเนี่ย โอ้โห ปึ๊บ ตาม ตาม อยู่บ่ โอ้โห อยู่ครับผม เก็บ โอ้ย จับไป โอ้โห พี่น้อง ครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับพี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆ กัน ชุมนุมกัน โอ้โห ชุมนุมกัน มีตั๊กแตนนำ อึบ อึบ นี่ครับผม ตั๊กแตนก็มา เอาเบิด โอ้โห หม่องนี่น้อง หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโต ผมสิสามารถได้เบิดบ่ล่ะ หนึ่งโต ได้แล้ว สองโต ตัวที่สองได้แล้ว ตัวที่สาม ตัวที่สามบ่ได้ เอาตัวที่สี่ สามตัวได้แล้ว เนี่ย ตัวนี้ ตัวอ้วนก่อน <laughs> อ้วนก่อน นี่ คุบแฮง ไข่สิแตกอะ ไต่หนีเข้าไปในก้อนขี้ไถแล้ว นี่ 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 พี่น้องมาแล้ว อึ๊บ นี่ โอ้ย อึ๊บ นี่ ก้อนขี้ไถ ครับ ตัวงาม นี่รุ่นน้อยมัน น้อยเลย เอาไว้ซะก่อน อึ๊บ โดน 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 อึ๊บ โดน อยู่กันเป็นหมู่คณะครับ นี่ กันเป็นหมู่คณะเลย สวย ตาย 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 นี่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ นั่น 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 พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว กุ๊บ จัดไปครับ คุบ ต้องคุบแฮงเขาวะ โอ้ย พี่ อึ๊บ นี่ออกมาแล้วบ่ มันบ่ทันได้ออกมาดี อยู่ในหญ้าครับ บ่ทัน โอ้ นี่ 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 ออกมาแล้ว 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 กึ๊บ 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 โอ้โห มาเลย มาเลยครับ มาเลยครับผม นี่ รัวๆ นี่ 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 พี่น้อง จึ๊บ เอา อึ๊บ ไปไกลเลยว่ะ มาตัวนี้ก่อนก็ได้ เอา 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 เดี๋ยว อยู่ใกล้ๆ กันนาน ใกล้กันนาน นี่ครับผม โตมัน จิ้งหรีด เดี๋ยว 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 กึ๊บ เสร็จ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ นี่ครับผม อึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่ เสร็จอีกครับ ส่วนใหญ่อยู่ใกล้ๆ กันครับ เออ ตัวนี้ เข้าฮูแล้ว ทันบ่ ทันแล้วครับผมนี่ นี่ โอ้โห นี่ครับ กำลังหนี เฮ้ย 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 หนีบ่ ตาม ตามจนได้ ตัวนี้ตัวผู้ครับเนี่ย ปีกลายๆ นี่ครับ หาตัวเมีย ส่วนใหญ่สิอยู่ใกล้ๆ กัน เจอแล้วครับ นี่ตัวเมียครับ ชุบ นี่ นี่ครับตัวเมีย ปกติตัวเมียสิมีหลายตัวเด้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ อยู่นี่ ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย นั่น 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 เตะตรงไหมนี่ต้น นี่ครับผม เห็นแล้วก็จับ โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ย นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับผม สวยงาม ปึ๊บ ตัวนี้หันได้มีปีก แต่ว่าก็ใหญ่อยู่ครับ <laughs> บ่ทันครับ มันกำลังหนุ่มอยู่ มันห้าว อุ้ย อุ้ย เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยครับ พับ นี่ ตัวนี้ ตัวคุบ คุบจนไข่แตก นี่ครับผม โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง เบิ่งครับ พญาจิ้งหรีด อุ๊ย ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ โอ้ย ลักษณะแม่พันธุ์ชั้นดีครับเนี่ย ไข่เต็มท้องเลย ดู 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 โอ้โห คุบไปคุบมา คุบขี้เข็บซะละ นี่ครับผม หัวแดง หัวแดง โอ้ย ตัวนี้ พี่น้องเอ๋ย ถึงดำ ดำใหญ่ โอ้ย สายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ดำใหญ่ ตัวเมียครับ นี่ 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 หลบ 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 หลบกระจัดครับ นี่ครับผม สวยๆ หนึ่งตัว นี่ครับผม คันเจอแหล่งมันก็สิพอได้คุบอยู่ครับผม สิมีแหล่งของมันอยู่เด้เนี่ย อึ๊บ นี่มาอีกแล้ว โอ้ นี่ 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 อึ๊บ นี่ น่าจะเสร็จเรียบร้อย โอ้ย โอ้ย เอ้ย สวยๆ คุบ <laughs> คุบแฮงเลย ดินไงเนาะ นี่ นี่ อึ๊บ นี่ สวยมาอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย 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 จุ๊บ นี่ โอ้ย จึ๊บ นี่ครับ สวยๆ โอ้ย จ๊ะเอ๋ครับ หลบ อึ๊บ นี่ <laughs> จึ๊บ จับกันมันๆ ครับ โอ้ หลบอยู่นี่ หลบอยู่นี่เอง ทบ ทบ ตาม ตามได้บ่ โอ้ ได้ครับ มาแล้วครับ โอ้ย ตัวนี้สวยนะครับผม เห็นบ่ครับ นี่ครับผม ปึ๊บ ไข่เต็มท้องเลยครับ นี่ครับผม ไข่เต็มๆ เลย จุ๊บ ทันบ่ล่ะ ทันบ่ ทันครับ เถิกครับเนี่ย โอ้ อยู่ทางหญ้านี่ตัวนึงครับ นี่ นี่ กำลังเคลื่อนตัวหนี อย่างนี้ นี่ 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 ตัวนึงครับ ชึบ โอ้โห ปึ๊บ ตามมาซ้ำ เรียบร้อยครับ กำลังจะหนีครับ บ่ให้หนีครับ นี่ บ่ให้หนี เก่งแท้ตัวนี้ ตามจนได้ครับ ครับ ไข่เต็มท้อง นี่ครับผม บักเถิก อยู่ตัวเดียว ตะงานเลย กึ๊บ โอ้ย จะหนีแล้ว จะหนีแล้ว ตามไปซ้ำ นี่ครับผม ปีกหยาบๆ จั่งซี้ตัวผู้ครับ มีตัวผู้ก็ต้องมีตัวแม่ครับ นี่ ตัวแม่ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับผม โอ้ย ตัวแม่ตัวนี้สวยงามครับ นี่ สวยงาม ตัวนี้ก็สวยงามครับ จึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่ แจ่มแจ่ม เบิ่งกันยาวๆ เลยครับ คุบจิ้งหรีดครับ อึ๊บ อึ๊บ ไปแล้ว ไปแล้ว อึ๊บ นี่ เบิ่งพี่น้องตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ถือว่าใหญ่ แต่ว่าทันได้มีปีก เนี่ย ตัวแบบนี้แซ่บครับพี่น้อง ปีกทันได้ขึ้นเนี่ย ใหญ่สิ มันขนาด อีกหนึ่งตัวครับ กึบ โอ้ย โอ้โห ตัวนี้มาท้าทายอำนาจมืด ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ครับลูกน้องเฮา เมา <laughs> จะไปใส่เนี่ย ทันได้เมือเด้ เออ นอนถ่าแล้วกัน เอาลง เออ หิวนอน เพิ่นหิวนอน เพิ่นหิวนอนพี่น้อง เพิ่นหิวนอน พาเพิ่นออกมาเดิก เพิ่นเลยหิวนอน <laughs> อึ๊บ เอ๊ะ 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 อยู่บ่ อยู่ครับผม นี่ นี่ครับ ปึ๊บ ไอ้เหี้ย โอ้ย เอ้ย นี่ ตัวหนึ่งครับ นี่ตัว เอ้ย อึ๊บ นี่ครับ โอ้ย นี่ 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 พี่น้อง ปึ๊บ ปั๊บ นี่ครับผม ครับผม อึ๊บ เฮ้ย จัดมาครับ หนึ่งตัว โอ้ย นี่ครับผม หลบซ่อนอยู่จังซี่ อึ๊บ นี่ โอ้โห สวยๆ ครับ สวยๆ อีกหนึ่งตัวครับ เอ๊ะ ตัวนี้คือนิ่งแท้พี่น้อง เอ้า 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 โอ้โห โอ้โห ทำท่านิ่ง ทำท่านิ่งครับผมนี่ อ้าวพี่น้อง ผมรู้สึกว่าได้หลายเติบเลยนะครับ พอแล้ว เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งกันครับว่าได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าได้หลายแล้วเด้ พอขั่วแล้วพี่น้อง นี่คือผลงานครับผม จิ้งหรีดครับ ก็ประมาณ 50-60 โตอยู่ครับ ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยครับ นี่ ส่วนใหญ่เป็นจิ้งหรีดแดงครับ <laughs> ปิดก่อน มันสิ <laughs> มันตื่น มันตื่น เบิ่งใหม่ครับผม นี่ครับผม หลังจากเฮาไต่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิเต้นขึ้น ก็นี่เป็นผลงานเนาะครับ ครับ มีพี่น้องเพิ่นอยากเห็นว่าเฮาหาเหยื่อมาใส่เบ็ด เฮาหาจิ้งหรีด เฮาหานำจั่งใดนี่ครับ ผมพามาไต่เบิ่งแล้วเนาะ แล้วก็นี่ มื้อนี้ผมสิเอาไปขั่วนะครับ มื้อนี้ส่วนใหญ่สิได้เป็นจิ้งหรีดแดงเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวสิลาไปด้วยบรรยากาศค่ำคืนนี้แหละครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับ